พี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ยามใดกะ บ่ บ่ติดต่อเนาะพี่น้อง จักแม่นยากหยังข่อยก็ได้ ยากหยังติ ยาก เฮ็ดงาน ยากนำ เบิ่ง เบิ่งนี่ละเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงละเบิ่งอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่ละเบิ่งตามช่องนั้นช่องนี้บ่มีเวลาได้มา เว้า เว้าข่าวสารสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพเก่าๆจาก มื้อวันพ่อเด้อพี่น้องที่อีหลา อุ๋งอิ๋งเฮา แสดงความนี่เบิ่งดูนี่ นางฟ้าของไทเฮาเด้นี่ สวยงาม ที่เพิ่นแสดงความ กตัญญูกตเวทีต่อ พ่อพ่อ พ่อในวงเนาะพี่น้อง กะ พ่อโจพ่อนนท์ พ่อกานต์ชัย เนาะนางฟ้าน้อยของเฮา นางฟ้าของเราช่างสวยสดงดงาม เนาะ นี่เบิ่งดูภาพ ภาพนี่ก็คือภาพอัน ไหว้ ไปอัน ขอพรจากพ่อกานต์ชัยเนาะพี่น้องอีหลา ผู้อีหลานับถือในวงคนหนึ่ง พ่อเพิ่นนี่เพิ่นก็ สม่ำเสมอ อืมฮักลูก เนาะเป็นห่วงอีหลา ตั้งแต่เข้าวงมาก็ตั้งแต่ มื้อที่แรกจนฮอดมื้อนี้หมู่เฮาก็เห็นอยู่ความ เคลื่อนไหวความ คืบหน้าของเพิ่นก็ยังฮักแพงอีหลาอยู่คือเก่าอีหลาก็ ให้ความนับถือ คือเก่าเนาะพี่น้องนับถือพ่อกานต์ชัยพ่อนนท์ อันนี้ก็บ่ได้เอามาเบิดดอกพี่น้องเอามาเป็นบางส่วนกะ เออขึ้นให้ฟังแต่ว่าในอันหน้าปกนั่นก็มีอยู่ มีเบิดนั่นล่ะ นี่ก็ เป็นบางส่วนเนาะเอามาให้พี่น้องเบิ่งซื่อว่า ความกตัญญูกตเวทีของอีหลาน่ะ บ่ได้มี บ่ได้อันนี้ ก็ยังคือเก่าล่ะพี่น้อง เขาเคารพพ่อแม่พี่น้องในวงทุกคนให้เกียรติทุกๆคนบ่ได้ถือโตถือหยังก็ยังติดดินอยู่คือเก่าก็ใช้ชีวิตแบบ ราบเรียบติดดินคือเก่าบ่ได้คิดว่าเจ้าของนี่ ดัง เลิศเลอเพอร์เฟกต์หยัง ก็ใช้ชีวิตคือเด็กน้อยธรรมดาคือเฮาคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือพ่อเอกเด้อนี่ พ่อผู้พ่อเลี้ยงเนาะ ผู้เป็นห่วงนี่ล่ะพ่อผู้นี้ล่ะผู้ที่แนะนำเข้ามาใน วงสาวน้อย ถ้าว่าซั้นไทเฮาก็สิบ่รู้จักเด้พี่น้อง ตอนนั้นอีหลา อีหลาอุ๋งอิ๋งก็สิไปอีกวงหนึ่งล่ะเด้ได้ยินว่าเนาะ สิไปอีกวงหนึ่งแล้วแต่ว่า พ่อผู้นี้ล่ะ ก็แนะนำว่า ให้ลองไป วงสาวน้อยเบิ่งดูเพิ่นสิมาแสดงอยู่นี่มันสิใกล้กว่าเนาะ พอดีก็ได้โอกาสตอนนั้น วงสาวน้อยก็มาแสดงอยู่บ้านเกิดของอีหลา อีหลาก็ได้ได้มีโอกาสไปหลังเวทีก็จากเป็นมื้อแรกนะพี่น้องที่ ที่ไปอันออดิชั่น แสงตะเวนจ้านั่นล่ะก็เป็นที่มาจากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้ นั่นล่ะก็มีพ่อเอกน่ะเป็นห่วง เป็นใยไปไสก็พาไปไปตลอด จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้พี่น้องจากที่ไปเบิ่งผู้ใดยังบ่ทันได้เคยเห็นอัน อยู่ในคลิปก็ไปเบิ่งเด้อเบิ่งดูนี่ เด็กน้อย ความใสซื่อ ใสซื่อบริสุทธิ์เนาะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ เด็กน้อยบ้านนาเฮาคือเก่านี่ ความใสซื่อของอีหลาผู้ใดยังบ่เคย เบิ่งตอนที่อีหลาเข้ามาออดิชั่นก็ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง คลิปแรกๆนั่น ก็สิได้รู้เรื่องราวของ อีหลาอุ๋งอิ๋งนี่เป็นมาจั่งใดผู้บ่ทันได้เปิดใจเนาะ ก็ลองเข้าไปเบิ่ง คือจั่งข้อยนี่ก็คือออกบ่ได้พี่น้อง ข้อยคิดเบิ่งก็มีหลายคนอยู่เดะที่เป็นคือกันอยู่ในลักษณะอยู่ในลักษณะคือกันนี่เนาะข้อยก็เบิ่งอัน YouTube ช่องนั้นช่องนี้เนาะเพิ่นก็ว่า เอ๊ะมีผู้ใดเป็นคือเฮาบ่ที่มีอาการแบบนี้ได้เบิ่งอีหลาแล้วมื้อใดบ่ได้เบิ่งนี่ก็คือ มันเหมือนกับมันขาดอิหยังไปจั่งหนึ่งนี่แหมพี่น้องอาการหนักบ่ไทเจ้าว่า แต่ว่า อันนี้มันก็คือความสุขของแต่ละบุคคลเนาะความสุขเฮาเฮาบ่ได้ไป เฮ็ดให้ผู้ใดเสียหาย เฮาบ่ได้ไปเว้า ให้ผู้ใดเสียหายเฮาอยู่ในขอบเขตของเฮาเนาะพี่น้องเฮาเบิ่งแล้วเฮามีความสุขเฮาก็เฮ็ด เออ ก็แปลก เนาะ แต่มันก็บ่ได้เป็นหยังจากที่บ่เคยเบิ่งหมอลำคือกันเนาะก็ได้ยินหลายๆคนเบิ่งดูนี่ นี่ก็ภาพใด ประทับใจบ่พี่น้องอบอุ่นแรงบ่นี่กับอันมื้อนั้นเพิ่นออดิชั่นกับอันแม่จินตลา เบิ่งบ่ออกว่าว่าไผเป็นไผจักเสียงไผเป็นเสียงไผ ก็เบิ่งบ่ <laughs> แยกบ่ออกว่าเถาะพี่น้อง พ่อโจก็มาอยู่ข้างๆเนาะ เก่ง ความสามารถหน้าเวทีเดี๋ยวนี้นะบ่ต้องเว้าถึงเลยอีหลานะสุดยอดเก่งพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ นี่พ่อโจก็ มา ให้โอกาสแม่จินยังว่า <laughs> สิต่อเพลงก็บ่บอกกันติ เพิ่น กันหลงติพี่น้องก็เบิ่งแล้วก็แฮ่งมันไปหน้าแฮ่งม่วนไปหน้าก็เพิ่มไปอีกเรื่อยๆโอ้สองคนนี่มื้อนั้นผู้ใดบ่ได้เบิ่งก็เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้อง อยู่อัน มื้อนั้นอยู่ไสน้ออยู่ระยองแม่นบ่วันที่สี่ ข้อยก็เบิ่งในไลฟ์สดนะผู้ใดยังบ่เบิ่งไปเบิ่งเด้อพี่น้องมันคักกับอัน อีหลาอุ๋งอิ๋งกับแม่จินน่ะออดิชั่นกัน เบิ่งดูนี่อีอีหลาลำเพลิน ก็ไปเต้นอยู่ข้างๆ เป็นภาพที่อบอุ่นพี่น้อง อบอุ่นเนาะ อืม น่ารักในการกระทำนะ เบิ่งจั่งใดก็บ่เบื่อแหมพี่น้องหมู่เจ้าเป็นคือข้อยบ่ ข้อยว่าก็สิมีคนเป็นคือกันอยู่เดะเบิ่งจั่งใดก็บ่เบื่อเนาะ แฮ่งเบิ่งก็แฮ่งอยากเบิ่งเอ๊ะมันเป็นอิหยัง เป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งบ่พี่น้อง เออ ผู้ใดยังบ่เบิ่งก็เข้าไปเบิ่งลองเบิ่งเด้อ โอ้แฮ่งออดิชั่นกับแม่จินนี่สุดยอดอีหลีว่าข้อยเบิ่งแล้ว
พี่น้องข้อยเว้าผิดบ่แม่นออดิชั่น
สุดยอดอีหลี อือ เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง
ฟีเจอริ่ง อีหล่าฟีเจอริ่งกับแม่จิน
เว้ากันมาโดนก็ไร้สาระคือเก่าล่ะข้อยก็ได้
แยกบ่ออกว่าเสียงไผเป็นเสียงไผ
เบิ่งแล้วก็ อย่าลืมเด้อ
เด้อ
เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ตามประสาข้อยแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อสิได้มีเรื่องราวมีข่าวสารมาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้อง ผู้ใดยังบ่เข้าไปเบิ่งมื้อนี้เพิ่นก็สิไปแสดงอยู่สระบุรีบ่ไปเบิ่งโอ้เป็นตาเย็นอยู่ดอกหม้องพักหม้องเซาเพิ่นมื้อนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ตามประสาข้อยแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆดอกพี่น้องมื้อละคนสองคนก็ดีใจหลายขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีจ้า